อ่ะข้อ5เซตคำตอบของอสมการนี้ฮะเป็นสับเซตของคำตอบข้อใด สับเซตคือส่วนย่อยแปลว่าข้อใดที่มีคำตอบเป็นไข่ทั้งใบ แล้วข้อไหนที่เป็นคำตอบของไข่แดงข้างบนนะครับ ดังนั้นต้องคิด2รอบเนาะหาเซตคำตอบของข้างบนก่อนมาฮะ x กำลัง2บวก 2x ลบ3น้อยกว่าเท่ากับ0เวลาคิดแก้อสมการทำยังไงครับผม ทำไงครับผม
เอ่อ
ก็ทำเหมือนสมการอะใช่ป่ะ <laughs> อ่ะมาแยก2วงเล็บครับ ตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งบวกครับอะไรเอ่ย คูณกันได้ลบ3ผลต่างได้2 3กับ1 3ต้องเป็นค่าบวกด้วยแล้ว1เป็นค่าลบโอเคไหม เพราะนั้นจุดวิกฤต จุดขอบเขตอ่ะพี่ชอบเขียนจุดวิกฤต ก็คือลบ3กับ1นะครับ มาพอเส้นจำนวนนะครับ บวกลบบวกเอาค่าลบก็คือตรงนี้เอาหมดนะครับเอาหมด จบไหม ทีนี้เขาถามว่าไอเนี่ยเป็นสับเซตของตัวไหนครับ ไอ้นี่เป็นสับเซตของตัวไหน เอาแหละตอบข้อไหนฮะ ดูจากข้อที่ง่ายที่สุดก่อนข้อ4ถูกไม่ถูก
ข้อสี่
x กำลังสองไม่เท่ากับ9ก็แปลว่า x ไม่เท่ากับบวกลบ3ถูกไหม ซึ่งผิดเพราะว่ามันมีลบ3ที่เป็นคำตอบข้อ4ผิด นะฮะข้อ4ผิด เอาข้อไหนอีก
เออ สอง
เอาข้อ2อ่ะมาข้อ2คิดข้อ2
เอ๊ะสอง สองก็น่าจะผิด
หรือเอาข้อ3ก่อนข้อไหนง่ายกว่าระหว่าง2กับ3
สองง่ายกว่า
จริงเหรอข้อ3ง่ายกว่า <laughs> น้องข้อ3ง่ายกว่าเพราะว่าข้อ3ไม่ต้องคิดเลยข้อ3ตอบเลยข้อ3คือ x ลบ1ส่วน x บวก3น้อยกว่าเท่ากับ0เนี่ยน้องก็พูดเลยว่าจุดวิกฤตคืออะไรฮะ
-3 -1
ใช่ลบ3กับ1น้องก็พอดเลยลบ3กับ1เอาค่าลบนะบวกลบบวกนะครับ แต่ว่าลบ3ต้องเป็นสีขาวถูกป่ะ แล้ว1เป็นสีดำ ตกลงถูกหรือผิด ผิดนะฮะผิดนะฮะเพราะว่ามันดันน้อยกว่าคำตอบอีกนะครับข้อ3ก็ผิดอีก เพราะนั้นมันเหลือข้อ1กับข้อ2แล้วข้อ2คิดง่ายกว่าข้อ1หรือเปล่าเดี๋ยวนะพี่ดูก่อน อ๋อคิดยากพอกัน <laughs> อยากทำข้อไหนอยากทำข้อ2ใช่ไหม อ่ะมาทำข้อ2ก็ได้absolute x ลบ4นะฮะน้อยกว่าเท่ากับ5นะครับ การแก้สมการ absolute เนี่ยนะ บังเอิญว่าเมื่อกี้ชี้มันยังไม่ได้สอนนะเดี๋ยวพี่ทำให้น้องดูเลยถ้าเป็นพี่ทำพี่ยกกำลังสองสองข้างเลยครับในเคสเนี้ย พี่จะได้ x ลบ4ยกกำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ25ครับ แล้วพี่ก็จะได้ x กำลังสองลบ 8x บวก16ลบ25น้อยกว่าเท่ากับ0ครับ แล้วพี่ก็จะได้ x กำลังสองลบ 8x แล้วข้างหลังเป็นลบเท่าไหร่นะฮะ16ก็17 18 19 20ลบ9นะฮะพี่แยก2วงเล็บครับ เป็นอะไรฮะ ตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบครับเป็นอะไรครับ ลบ
เออ 9 1
ลบ9บวก1นะครับ ลบ9บวก1นะอ่ะพี่ขอไถขึ้นไปนะ ต้องมีที่ จริงๆ เอากระดาษเต็มมา ลบ9บวก1เพราะนั้นจุดวิกฤตของพี่ก็คือ ลบ1กับ9นะครับ จุดวิกฤตคือลบ1กับ9พี่ก็พอดเลย ลบ1กับ9แล้วเอาตัวน้อยนะ เอาล่ะเอาล่ะ เป็นสับเซตไหม เป็นสับเซตไอ้นี่ไหม
ใช่
ดูให้ดี
ไม่ ไม่
ลบ1อยู่ไหน
-1
9อยู่ไหน ตกลงเป็นสับเซตไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เป็นนะครับข้อ2ก็ผิดอีกเพราะนั้นข้อที่ถูกคือข้อที่ ข้อที่ถูกคือข้อที่
หนึ่ง
1ฮะข้อที่1ฮะ ข้อที่ถูกคือข้อที่1ครับ แต่ทีนี้ พี่คิดว่าให้เป็นการบ้านน้องนะฮะว่าข้อที่1มันถูกอย่างไรครับผมข้อที่1มันถูกอย่างไรครับ พี่ได้ทำ screenshot อันนี้ไปให้ แล้วน้องทำตามเลย โอเคไหมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นข้อที่1นะครับ มันถูกอย่างไรทำเสร็จแล้ว capture ส่งมาใน ไลน์ห้องหน่อยฮะ โอเคไหม นะครับ ประมาณนี้